I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. Coming home tonight.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับนุ้ยเช่นเคยนะคะ วันนี้นุ้ยมีข่าวเกี่ยวกับมติครม.เด่นนะคะ ที่อนุมัติเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครม.มีมติสำคัญเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ดังนี้นะคะ มี สี่ โครงการที่อนุมัตินะคะ หนึ่ง อนุมัติขยายเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วประเทศออกไปอีก หนึ่ง เดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็คือจำกัดการเข้าประเทศนะคะ ทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ทางอากาศให้ขยายเวลาห้ามบินเข้าสู่ประเทศไทยออกไปอีก หนึ่ง เดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ แล้วก็ สอง ห้ามออกนอกเคหสถานนะคะ ระยะเวลา สี่ทุ่มถึงตีสี่ของวันรุ่งขึ้นค่ะ ก็อันนี้เหมือนเดิมนะคะ สาม งดหรือชะลอการเดินทางข้ามจังหวัดนะคะ โดยไม่จำเป็น สี่ ห้ามเข้าพื้นที่ที่มีคนจำนวนมาก และเลี่ยงต่อการแพร่เชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะคะ เป็นการชั่วคราว และก็โครงการที่สองนะคะ ที่อนุมัติแล้วก็คืออนุมัติโครงการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนนะคะก็คือขยายกลุ่มเป้าหมายจ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นเวลา สาม เดือนค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเดิม สิบสี่ ล้านคนเป็น สิบหก ล้านคนค่ะ อันนี้นะคะ โครงการนี้ก็คือโครงการเราไม่ทิ้งกันครอบคลุมลูกจ้างสถานการณ์ประกอบการหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบอื่นๆนะคะวงเงินไม่เกิน สองแสนสี่หมื่น ล้านบาทค่ะ จ่ายเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือนเป็นเวลา สาม เดือนนะคะ ก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ให้กับเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบไม่เกิน สิบ ล้านคนค่ะ วงเงินไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ เกษตรกรก็แบ่งออกเป็น สอง กลุ่มนะคะกลุ่มที่หนึ่ง เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร กรมปศุสัตว์ กรมประมง และกลุ่มที่สองนะคะ เกษตรกรที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนค่ะ แล้วก็โครงการที่สามนะคะ ที่อนุมัติแล้วก็คือเห็นชอบเงินช่วยเหลือผู้พิการสำหรับผู้ที่มีบัตรผู้พิการนะคะ จำนวน สอง ล้านคน คนละ หนึ่งพัน บาท และเพิ่มเบี้ยผู้พิการให้แก่ผู้ถือบัตรผู้พิการค่ะ ที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปีนะคะ จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น คน จากเดือนละ แปดร้อย บาท เป็น หนึ่งพัน บาทค่ะ เริ่ม หนึ่ง ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ แล้วก็โครงการสุดท้ายนะคะ โครงการที่สี่ที่อนุมัติแล้วก็คือ อนุมัติเพิ่มงบประมาณโครงการประกันรายได้มันสำปะหลังนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วยเกษตรกรสู้ภัยแล้งและโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ จำนวน สี่ร้อยห้าสิบแปด ล้านบาทนะคะ จากเดิมอนุมัติไปแล้ว เก้าพัน ล้านบาทนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบ สี่ โครงการเด่นๆนะคะ ที่ครม.ได้อนุมัติไปแล้วนะคะ นุ้ยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ฟังคลิปของนุ้ยจนจบ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และกดกระดิ่งให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ